สวัสดีครับททบห้าและ เอ เอส Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ครับ เรามากันที่สนามสามอ่าวสเตเดียมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับพบกันระหว่างทีมต่อพิฆาต พีทีประจวบ เอฟซี ครับ เปิดบ้านพบกับทีมมังกรโล่เงินโปลิศเทโร เอฟซี
พี ที ประจวบ เอฟ ซี ครับใช้งานอิสระศรีทโลครับกุนซือคนใหม่ครับคุมทีมเป็นนัดแรกนะครับมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับโปลิศเทโรวันนี้มาในระบบ สาม สี่ สาม
เกมการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกเริ่มต้นขึ้นครับทีมเยือนโปลิศเทโรเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับเอวันโดรไหลต่อมา ชานุกูลออกมาด้านข้างครับ เจนพบเปิดเข้ามาจังหวะนี้บอลมันโด่งเกินไปหน่อยครับ ประจวบสกัดบอลไม่ดีครับโปลิศเทโรตัดมาได้แล้วมงจอจอเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับโปลิศเทโรขึ้นนำ จังหวะครอสมาจังหวะนี้ครับ บอลเหมือนไม่มีอะไรแล้วครับผู้เล่นของพีทีประจวบถึงก่อนด้วยครับแต่เตะสกัดไม่ดีครับโดนตัดมาได้ แล้วครอสเข้ามา โฉบเข้ามามงครับ วันชัยเปิดเข้ามานะครับ ชานุกูล ดูครับโอ้โหสอดมามง หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเลยครับโปลิศเทโร ชานุกูลกาลินครับ เป็นประตูแรกของชานุกูลในฤดูกาลนี้ด้วยครับ ทุ่มเข้ามาที่อภิชาติจ่ายคือหลังอาวครับตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ
ก็ซัดเต็มข้อเลยครับจังหวะนี้แต่ว่ามันกดไม่ลงเลยครับ
ฮอนนี่ไหลมาที่เฉลิมศักดิ์ โดนบีบกดดันมาแล้วครับอ้าวครับจังหวะนี้แย่งบอลมาได้ครับอภิชาติกระชากเข้าเขตโทษแล้วปาดเข้ามาโล่งๆเลยโอ้โหยิงชนคานสนั่นเลยครับ บอลยังไม่พ้นอันตรายมงสกัดออกมาเป็นของพีทีประจวบอีกครั้งหนึ่ง หาเหลี่ยมยิงยัดติดบล็อกครับ ยังเก็บได้เปิดเข้ามาอีกทีหนึ่ง
จังหวะที่เกือบได้ประตูตีเสมอนะครับ กระชากเข้ามาครับจังหวะนี้แล้วโอ้โหคานสนั่นเลยครับเมธีสารคำ โอ้อภิชาติเดนมาร์กนี่ก็จริงๆแล้วไม่ใช่หน้าเป้านะครับตำแหน่งเขาก็คือตัวรุกเลยครับ
นี้แล้วบอลไม่ไปไหนครับ เสียให้กับโปลิศเทโรไปแต่ว่าส่งคือหลังไม่ดีแล้วเสียตำแหน่งไปด้วยครับไอแซคฮอนนี่แทงมาจังหวะนี้หลุดเลยครับเอาเลยครับบุกขึ้นมาทางซ้าย เมธีแล้วปาดโอ้โหเมธีปาดจังหวะนี้ลึกไปหน่อยครับ
โอ้เกือบได้เหมือนกันครับเมธีตัดสินใจไม่ดีครับจังหวะนี้คือกระชากไปอีกก็ได้นะครับ มีพื้นที่มีเวลาแต่ว่าเลือกที่จะเปิดแต่ว่ามันเปิดลึกเกินไปเลยครับ
กสิดิตเปิดมาลูกนี้เสาสองแล้วมง น่าจะเป็นการโมงสกัดผิดเหลี่ยมด้วยนะครับแต่ว่าขวัญชัยรับไม่ได้ สหรัฐ ไหลมาอาครับมีพื้นที่เมธีตามมาเก็บได้ครับ ได้เปิดฉลับนิดนึงแล้วเอาบอลหลุดไปเสาสองโอ้โหมงทิ้งออกไปได้ครับวันชัย
โอ้โหนี่ถ้าไม่มงทิ้งนี่ข้างหลังมีนะครับเมธีสารคามเปิดฉลับจังหวะนี้แล้วบอลมันกระดอนพื้นมาครับโอ้โหเกือบถึงซีเกตครับ
เริ่มครึ่งเวลาหลังครับ พีทีประจวบเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ แล้วจาโต้ของโปลิศเทโรครับเอวาโดปาลิสตา ขึ้นเกมมาทางซ้ายลากเข้าขอบเขตโทษแล้วยกมาเสาสองลูกนี้วิ่งมายิง บอลฉลับออกไปครับ
โอ้จังหวะนี้ยิงดีครับแต่ว่ายังติดบล็อกเหมือนกันครับ จังหวะลากเข้ามาของเอวันโดปาลิสตาครับแล้วกระดกลูกนี้มาที่จุดนัดพบครับแล้วยิงติดบล็อกของทางฝั่งชินวัตรวงชัย จังหวะยิงของเจนพบนะครับ
ประสิทธิ์ไหลเข้าในไป บอลมาอยู่ที่เมธีเมธีมีความเร็วลูกนี้โยกหลอกอยู่แล้วยิงยัดเลยโอ้โห ฟ้องจะเอาทัชบอลครับพีทีประจวบ
กระโดดเซฟเอาไว้ได้ครับ เมธีสารคามจังหวะนี้ตัดสินใจยิงเลยครับโอ้โหแล้วมันน่าจะปลายนิ้วเลยเลยครับ
แม่จิตใจเหี้ยมเกรียมมากครับยิงจากตรงนั้นครับก็โดนปลายมือนิดนึงเลยครับกิติพงศ์ครับบุญศิลป์เป่านกหวีด สหรัฐหลอกยิงเลยครับเอารับกระชอกแต่ว่ายังตามไปเก็บจังหวะสองได้ครับ เอวันโดปาลิสตา โดนลุมอยู่สองคนเอกนัทเสียบคืนโอ้โหเสียฟาวเลยครับกสิดิตคนเดิมครับ เปิดโด่งมาเสาสองเอามงได้แล้วโอ้โหชนคานจะซ้ำแม่เตะผิดไปหน่อยยัดอีกทีนึงโอ้โหไปโดนไอแซคฮอนนี่ครับแม่ช่วยเซฟให้กับพีทีประจวบครับ โอ้โหเฉลิมศักดิ์จังหวะภาพช้านี่ครับ เฉลิมศักดิ์มงก่อนชนคานจะซ้ำไม่ได้ครับอาทิตย์ไหลขึ้นมาเฉลิมศักดิ์ยิงโอ้โหไอแซคฮอนนี่ แม่ไปยุคคุมเส้นให้กับพีทีประจวบตรงนั้นเลยครับ แม่เขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปขวางอะไรเลยครับเหมือนพยายามช่วยสกรีนแล้วครับแต่ว่าโอ้ย สีเกตแทงตามช่องมาลูกนี้ยังไม่ผ่านแต่ว่าแม่มีรัชพลจะตามมาแย่งแล้วแย่งมาได้ไม่ฟาวรัชพลเปิดมาจังหวะนี้โอ้โหกิติพงศ์ครับรับไปได้ เป็นแนวรับใหม่เลยครับวันชัยจารุนงคราน แทงมาจังหวะนี้อาครับวิ่งแลบขึ้นมาแล้วกาซิดิตทะลุเข้าไปแล้วตวัดมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เซฟได้ยังไงครับขวัญชัยแล้วตามมาจังหวะนี้ยังตักคุบไม่ได้จะออกบอลเร็วไม่ไหวครับเจ็บครับขวัญชัย
โอ้โหบวกกันจังหวะนี้น่ากลัวมากครับโอ้โหขวัญชัยก็พุ่งมาแล้วก็ดูจังหวะที่เกือบได้ก่อนครับ ลูกนี้แทงมาสวยมากครับกสิดิตตัดเข้ากลางแล้ววิ่งมาแปรครับเจนพบแต่ว่าโอ้โห super save ครับแล้วปั๊มกันจังหวะนี้โอ้โห
ต่างคนต่างบวกเลยครับ วิ่งมาแบบไม่มีชะลอแล้วโอ้โห ดูครับ ดูจังหวะเซฟลูกนี้ก่อนครับ แม่ยื่นขาไปสกัดได้ครับขวัญชัยสุขล้อมแล้วขวัญโอ้โหขวัญชัยถึงก่อนครับแล้ว
โอ้โหแล้วสีหน้าแววตาแบบนี้ครับเจ้าตัวน่าจะเซ็งน่าจะเล่นต่อไม่ไหวครับขวัญชัย
เปลี่ยนแล้วแหละครับผู้รักษาประตูสำรองของพีทีประจวบครับ จิรันพงษ์ธรรมศรีหาครับ ไหลตามช่องมาอาเลยครับจังหวะนี้อภิชาติ ล็อกมาแล้วล็อกอีกทีหนึ่งโอ้โหวนเข้ามาได้ได้ครอสโอ้โหมงทิ้งออกไปครับ
โอ้ยแซคคอนนี่ยังทำได้ดีครับในจังหวะนี้ครับ
ตรงกลางไหลออกไปด้านนอกวันชัยจ่ายยัดเข้ามาไม่ดีเอาเลยครับเป็นบอลของพีทีประจวบแทงมาจังหวะนี้จับบอลแรกแล้วโอ้โหยังสกัดไปได้ครับโดมินิกตัน
โอ้หาบอลไม่เจอครับสหรัฐ
นาเกตโทษเป็นของประจวบ ลุยมาเป็นชุดเลยครับเปิดขวางมาอนาวินกระชากแล้วล็อกมาเข้าซ้ายยิงลูกนี้ยังเซฟไม่ได้เคลียร์ทิ้งออกมาอีกทีนึงครับ แย่งมงกันโอราฮวัตหนุนมาใหม่มงต่อจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนเอาแล้วกิติพงศ์โอ้โหอ่านจังหวะบอลพลาดครับ แม่
ต้องบอกว่าหวาดเสียวเลยครับ อาราวินนี่ทำได้ดีครับยัดมุมแคบเข้าไปแล้วปัดออกมาเนี่ยอาทิตย์บุจินดาครับอยู่ตรงนั้น เคลียร์สกัดออกมาไม่ดีนะครับแล้วตวัดเข้าไปอีกทีนี่ให้ดูจังหวะก่อนหน้านี้ก่อนครับ จังหวะเคลียร์ของโดมิก
เปิดมาจังหวะนี้เอาออกมาปัดแล้วโอราฮวัตยังตามเก็บมาได้ครับ โอราฮวัตเปิดยัดเข้ามาใหม่ พักอกยังไม่มีจังหวะยิงไหลขึ้นมาวิ่งมากดลูกนี้โอ้โหบอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ
โอ้พยายามสุดๆแล้วครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับภาพช้าครับ จังหวะของสหรัฐ ปั่นด้วยซ้ายโอ้โหมันใช้ก้อยครับแต่ว่ามันใช้ไม่ทันเลยครับ
เบียดแย่งกันเอาครับพีทีประจวบตัดบอลมาอนาวินหยอดเข้ามาจังหวะนี้กระดกโอ้โห จับบอลไม่อยู่ครับ พีรพัฒน์ขมิ้นทอง
โอ้โหแล้วเหมือนจะเหลื่อมๆด้วยครับจังหวะนี้
จังหวะนี้ลำหน้าอีกครับท้ายแล้วครับ สหรัฐ โยนจังหวะนี้ บอลยังถึงอยู่ครับอนาวินครอสมาได้มงแล้วเรียบร้อยตีเสมอครับพีทีประจวบหนึ่งประตูต่อหนึ่งอภิชาติเดนมาร์ก
โอ้สุดยอดจริงๆครับลูกนี้โกงความตายเลยครับแล้วกองหลังไปไหนหมดครับจังหวะนี้นี่ปล่อยให้ยืนโขกเน่งๆก็เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหดราม่าจริงๆครับ นี่ครับแม่ดีใจถ่ายรูปอีกแล้วครับ
เอาจนได้ครับพีทีประจวบตายยากครับวันนี้
ถือว่ามุงดีมากครับดูครับ สกัดไม่ขาดครับบอลมาเข้าเท้านาวินครอสลูกนี้แล้วเช็ดมาโอ้โหมงอย่างสวยเลยครับอภิชาติเดนมาร์ก
ไอแซคคอนนี่นี่เหมือนจะไปลื่นล้มแต่ก็ยืนอยู่ข้างหลังเลยครับไม่ทันครับจังหวะนี้แล้วมงนี่โอ้โหยังกะ โอ้สะบัดได้ดีมากครับบอลมันเข้าหน้าต่างเลยครับเรียบร้อยเลย
แม่แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ พีทีประจวบ เอฟซี ครับตามตีเสมอโปลิศเทโรหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแบ่งคะแนนกันไปครับ แล้ววันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดทางททบห้าและ เอ เอส Play ก็หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ